ฝรั่งนะคะ พอแชทเสร็จแล้วมาหาเราที่เมืองไทยนะคะ พอมาหาเราเสร็จแล้วนะคะ แล้วเวลาที่เขากลับไปอยู่ที่ต่างประเทศทำไมเขาถึงไม่ติดต่อหรือว่าสานสัมพันธไมตรีต่อนะคะ กับเราเป็นเพราะอะไรนะคะ เป็นเพราะสาเหตุอะไร เดี๋ยววันนี้มี่จะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ Channel นะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีมาทักทายกันที่สวนออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ที่เห็นด้านหลังของมี่นั้นก็คือพระราชวังเก่าของออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆ มีก็มี topic นะคะ มีสาระดีๆมาแบ่งปัน แล้วก็มีสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ วันนี้มี่จะมาพูดในหัวข้อที่ว่าสาวๆที่ฝรั่งมาหาที่เมืองไทยแล้วนะคะ หลังจากที่เขามาหาที่เมืองไทย แล้วเขากลับไปที่ประเทศทำไมเขาถึงเงียบไปนะคะเขาทำไมเขาถึงไม่ติดต่อเพราะอะไรนะคะ หรือว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร สาวไทยทำอะไรผิดนะคะทำไมเขาถึงไม่ติดต่อนะคะ แล้วก็ทำไมเขาถึงไม่สานสัมพันธ์ต่อ เดี๋ยววันนี้มี่จะมาคุยเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆทุกคน ที่เป็นสายฝอนะคะ มือใหม่นะคะ ได้รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มีฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ สาวๆนะคะ สายฝอนะคะ หลายๆคนนะคะ ที่ทำการแชทพูดคุยกับหนุ่มต่างชาตินะคะ พูดคุยกับฝรั่งนะคะ หลังจากที่เขาตัดสินใจแล้วที่จะเดินทางมาหาเราที่เมืองไทยที่ฝรั่งกลับไปที่ประเทศของเขานะคะ เขากลับเงียบหายไป มันเป็นเพราะอะไรนะคะ มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะคะ มี่ก็จะมาพูดคุยให้ฟังนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องบอกว่าฝรั่งที่เป็นลักษณะอย่างนี้คือ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ ไม่ได้คิดที่จะหาสาวไทยนะคะ ไม่ได้คิดที่จะมา มาคบเราเป็นจริงเป็นจังนะคะ เพราะว่าเขา มาเที่ยวเฉยๆนะคะ เขาก็แค่ต้องการอยากจะให้ผู้หญิงนะคะ คอย take care เขาหรือว่าเป็นแค่ นะคะ เขาอยากได้แค่เพื่อนสาวที่พาเที่ยวแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเขาเองก็อาจจะติดปัญหาหลายๆอย่างนะคะ บางคนอาจจะยังไม่หย่าร้างกับภรรยาเก่า หรือว่าบางคนอาจจะมี แฟนอยู่แล้วแต่ว่าแค่แยกกันอยู่นะคะบางทีเขาอาจจะไม่พร้อมหรือว่าไม่อยากที่จะสานสัมพันธ์ต่อนะคะแล้วก็อีกประการอีกประการหนึ่งก็คือว่าอยู่ที่สาวไทยนะคะจะไม่ถูกอกถูกใจเขานะคะอาจจะมีพฤติกรรมอะไรที่แบบว่าเวลาพูดคุยกันแล้วหรือว่าใช้ชีวิตด้วยกันแล้วอาจจะไม่ไม่คลิกกันหรือว่าจะไม่ไม่ไม่ใช่สไตล์เดียวกันนะคะไม่ไม่ใช่แบบว่าไม่ถูกใจเขาด้วยเช่นกันนะคะมันมันก็มีสองอย่างนะคะก็คือว่าเขาอาจจะ ตอนแรกที่แชทคุยกันเขาอาจจะเห็นหน้าตาเราเขาอาจจะไม่รู้ไลฟ์สไตล์ของเราใช่ไหมคะว่าสามารถพูดคุยแล้วสามารถออยู่กันได้ไหมหรือว่า ไลฟ์สไตล์เหมือนกันไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพอเวลาเขามาอยู่แล้ว การเป็นอยู่หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันก็อาจจะไม่คลิกกันนะคะทั้งความเป็นอยู่หรือว่าความคิดนะคะไลฟ์สไตล์หลายๆอย่างก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันฝรั่งเขาไม่ประทับใจครั้งแรกเขาก็จะไม่สานสัมพันธ์ต่อนะคะก็ประเด็นที่สามนะคะก็ก็อย่างที่มี่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะคะคือฝรั่งเขาก็ไม่ได้พร้อมนะคะเพื่อนๆเขาแค่แบบว่าภรรยาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะเขาก็แค่แบบว่าอยากมาเที่ยวที่เมืองไทยเฉยๆนะคะคือก็คือว่าหาคนพาเที่ยวนั่นเองนะคะคือไม่ได้คิดจะจริงจังตั้งแต่ที่แรกนะคะเขาก็แค่พูดคุยกันเป็นธรรมดานะคะทีนี้สาวๆนะคะเวลาที่จะพูดคุยกับ ฝรั่งนะคะก็ต้องเลือกให้ดีนะคะคุยกันให้เข้าใจถามเขาเลยว่าเขามีภรรยาไหมหรือว่าเขาแค่แยกกันอยู่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นพวกฝรั่งประเภทแบบว่าอ่าสี่สิบห้าขึ้นไปบางทีเขาก็มีภรรยาอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเขาก็อาจจะแบบว่าแค่แยกกันอยู่นะคะไม่ได้แบบว่าอย่าขาดกันจริงๆจังๆฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากได้อ่าได้แฟนที่เป็นอ่าอ่าเป็นสามีในอนาคตนะคะเราก็ต้องอาศัยความรอบคอบนะคะแล้วก็อาศัยอ่าการเลือกที่ที่แบบว่าเลือกให้ให้ดีนิดนึงนะคะก็ก็จะได้ไม่ต้องผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะแต่ว่าสาวๆคนไหนนะคะที่ผิดหวังนะคะเสียใจที่ทำไมอ่าแฟนทำไมอ่าฝรั่งมาที่เมืองไทยแล้วเจอเราแล้วทำไมถึงพอเวลาเขากลับไปต่างประเทศทำไมเขาถึงไม่สานสัมพันธ์ ต่อนะคะนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คนสองคนนะคะถ้าเกิดเขาเงียบหายไปเลยไม่ติดต่ออันนั้นก็แสดงว่าเขาก็ไม่อยากที่จะสานสัมพันธ์ ต่อนะคะเราก็เลิกคิดได้เลยนะคะแล้วก็หาคนใหม่นะคะเพื่อนๆเรายังมีโอกาสที่จะเลือกนะคะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียอกเสียใจนะคะก็เขาเลือกได้เราก็เลือกได้เช่นกันนะคะมันไม่มีอะไรที่ยากไปกว่า การที่จะได้คนดีนะคะช้าๆนะคะแบบว่าไม่ต้องเร่งรีบนะคะบางคนแชทแค่ สองเดือนนะคะแล้วก็มาหาแบบบางทีมันก็เร็วเกินไปบางบางทีเราก็ศึกษากันสักเล็กน้อยนะคะให้ได้สักประมาณสักสักระยะหนึ่งนะคะเราค่อยตัดสินใจนะคะไม่มีคำว่าสายนะคะสำหรับชีวิตคู่ฉะนั้นก็ไม่ต้องเร่งรีบอะไรนะคะเพื่อนๆมีก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็เอามาฝากเล็กๆน้อยๆค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสายฝอมือใหม่บ้างนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะมีฝากกดติดตามนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย